เดี๋ยวมันทำไมอยู่
ซื้อทานนางหลาเด้อพี่น้อง ให้เท่าเดชแกมาให้เออเลี้ยนหั่นแหละลูก
อืม
เลี้ยนไว้หั่นแหละ เพิ่นขายให้แม่สอบสาวพันกีบ เพิ่นขายให้แม่นะ แม่ก็ซื้อไว้แต่คันมีผู้ซื้อต่อก็ขายเศร้าหาพันแม่มอนขาย แต่ว่าบ่ขายแล้วล่ะเอาไว้ดังบัดยามผลมันเป็นในนาผลบ่มีผู้เผามันยาก ทานแพงหนาผลจังหน่อยนี่
ผมเมื่อแรกๆจุดหนึ่งแต่เราไปซื้อน้ำ
เออเอาเมื่อโลดตุกเป่าเอาขึ้นมาเลยตุกเป่านะ เอาขึ้นมาโลด จักจักอันตุกเป่า
สามเลย
เออเออ นะทานงามงามพี่น้อง ทานนางหลาเพิ่น งามงาม ซื้อไว้ซื้อไว้ดังหนาผล ให้เพิ่นเผาเผาสุดได้กับแม่มอนก็สิเอาทุกสุดนั่นแหละทานเพิ่นหาได้ถ้าได้สอบกับแม่มอนก็สิเอาไว้หมดนะทานของนางหลาเผานะ เอามาไว้ดังนี่แหละนางอ้นบ่มีก็มาเอานะแม่
เขาหลักแล้วนะ
เอ๊ะ นางหลาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
นางคิงไปหับเอาแม่เพิ่นมากินยำสลัด
มาได้ก็ว่าไม่
อืม
เขาไปเขาหลักเอาแล้วบ่เห็นหมูครับ
คันแม่นเออคันไปไว้ในนอกเขาหลักอะไรได้ในนอกนะทานนะอืม
เอาเป็นไงบัดไป
เขาหลักได้
หมอเขาไปเอามามันยังหมูเขาไปเอามาฮะ
เออแม่นแหละ
หมูแดงเบิ่งไปที่
เอามาแล้วแกมาได้นี่ดอกให้เพิ่นเอาตุกน้ำเป่ามืออืมเอาเงินให้มันแน่ เงินแม่ให้ค่ะแกให้เท่าเดชแกทานมาให้ เอาไว้น้ำนางหลาเงินน่ะ เอาเงินให้
กูให้มันอยู่บ่
อืม
บักกัน
เอาให้
มาให้ค่าน้ำมันรถมึงก้อยกับพอ
เออมึงยืมรถเท่าเตียงแต่ว่า เออมึงก็ให้ค่าน้ำมันรถเราหั่นแหละ
ให้ก็ได้ให้แต่ค่ารถก็พอ
เออมึงเป็นนี่กูอยู่
<laughs> ไม่รถมึงเนาะ
รู้ไว้ไหม
ผัวนางตุยเด้อพี่น้องเท่าเดช เท่าเดชเท่าซีเดชผัวนางตุย ทำความสวยเล็บสวยเล็บงามเมียเพิ่นเด้อ <laughs> ซีละเดชเด้อ
ไปวะเอาละ
อืม โอ้หนุ่มๆข่อยก็นั่งอยู่พุ่นแหล้วหนุ่มๆข่อยก็ได้พอ เขาห้ำเขาเบิ้ลผมไม่ได้ผู้แต่งโตหล่อเลยบัดนี้ลูกชายข่อย หล่อบัดสองพระเอกนะลูกชายข่อย อืม อืม เพราะมันเท้าห้ำกะอืม
ผมรอไปให้นะ
อืมอันนี้ก็เท้าตุ้ยอันนี้ก็ได้ อืมลูกหลานในบ้านนี่แล้ว เออเขาก็นั่งกินถั่วต้มแม่ซื้อมานั่นแหละ อืม เอา
ไปไป
มาพี่น้องมากินยำสลัดน้ำนางหลาเด้อซื้อยำสลัดสองสุดมาให้เพิ่นกิน
อาหารปลุก
ยามมื้อแลงแซ่บๆเพิ่นมักบ่ได้กินแต่หึงเลยเด้บ่ได้ซื้อให้เพิ่นนะ มามาแซ่บๆกัน
สบายดีพี่น้องยำแมลงกินยำสลัด
อืม
กินเจก็เด้อพี่น้องบ่ได้กินดนเลยได้มาเด้อลูกคิงเด้อ
มากินดอกอย่าไปเอิ้นมันก็ได้
เป็นบ่มักบ่
เออเพิ่นบ่มัก
โอ้ย บ่มักแม่ก็กินแทนแล้วแบบนี้ฮะอือ
เพิ่นบ่มักดอกแนวนี้นะ กินโลด
อือหือ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บ มีหัวลมพี่น้องเอ้ยใบไม้ก็บ่ติงต้นไม้ก็บ่ติง
กระชับติ้ง
อยู่นาคือกันฮะไปบ่ว่านอนอยู่นานี่เย็น ฮ้อนคือกันพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอันนี้เป็นทางไหน
อืม
เบิกซีมึง
อืม
กินแน่นี่แหละเพื่อสุขภาพมาได้ไหมฮัม
บ่กินบ่
น้ำสลัดมาไหม
เรื่องนั้นมันดีหรอ
มาสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาทุกผู้ทุกคนสบายดีปีใหม่วันสงกรานต์เด้อเฮงๆรวยๆ
เบิดทุกคนพี่น้อง
เสือไม่ม้อนกระเปียกครูบาพนทศแก้ออกกระดันนงก็นี่อีก เปียกว่าจะได้สิอาบน้ำ มามา กินยำสดน้ำกัน ทั้งข้างเพิ่นก็กินเบียร์ เพิ่นเจาะน้ำได้แล้วเจาะน้ำได้หรือบ่ได้บ่รู้
มันจักเม็ดนะ
ลากัน
โอ้สี่สิบปลาย
ลาเก็บอะไรล่ะ
ทำกันห้องห้างบ่
เก็บอะไร
บ่
ฮะ
พักเก็บบ้าง
อืมเอาเก็บดอก
มันคือจางว่ะ
ไปนี่แหละแม่
พอดีบ่เจ้า
อืม
อืม คอยว่าคอยจาง
อืมอากาศร้อน
ฮ้อนฮ้อนว่าฮ้อนนะวะเขาเดี๋ยวดอกว่าฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ต้องแม่เรียกไป
ไม่ลืมดอกไม่สิขึ้นต้องเฮือนอยู่ เอาขึ้นไว้ใครก็ดีจ้ะ เป๋าเงินล้าน <laughs> ไม่เงินดอกกระเป๋าฮะ
เพื่อเบาละลาสิ
ไอ้ไรก็เอาไปไม่ยังดอก เงินเล็กๆน้อยๆในกระเป๋านะ ไปเลยลูกชายข่อยช่องไอ้น้อง สองหำทะเบิ้ล พากันไปเที่ยวเสยเด้นะ
กินเบียร์
เที่ยวสาวบ่ เขาหันผู้สาวบ่สองพระเอก <laughs>
นั่นแหละมันจะกระบี่เรื่องของใครปลาอะไรอยู่เยอะ
เออเออ เจ้าสิมาคำมาเมื่อมาเด็กแต่บ่
เอ้าทำอะไรว่าไปเงินหน่อย
เออเออเออไปแล้วก็จะกินกันอยู่ฮะ เออแม่เออ ไปที่นี่ไปดอกเออฉันจะใครเอามาถึงจะมา เขากินเบียร์กันซื้อเบียร์มาล่างหนึ่งตัวนางอ้นนะ ต้มงูก็โตบักใหญ่
ปะจบ
ใหญ่ดีแล้วงูเขาซื้อแสนแสนแปด
กระทึกโอ้มันกระทึกแล้ว
ก็ถึกแล้วแสนแปดที่โตทำนี่
อืม อืมคมอืม
โตทำแขนนี่ เอา
แมทเนาะ บัดอยู่บัดอันบัดดงเนาะผัดสามแสนสี่แสนเลยแม่
แพงบ้านดงน่ะตลาดบ้านดงน่ะแพง
มันก็แพงเนาะตกใจ
แพงหมดตลาดบ้านดงอิหยังก็แพง
อันนี้มันไก่ป่าเนาะ
กินไข่ก่อน บำรุงกินไข่
สารจับใจอืม อันนี้เป็นหมักให้แม่ นั่นนั่นนี่ ลูกเล็กฮะมัก อืมมันมักกินเนี่ย
เราไม่รถมาส่งเดี๋ยวเด้อ
เออมันเป็นยังดอก
ไปย่างเมื่อเด้อ
อืม
เข้ารถไปอ่ะ
อืม เพิ่มเขาก็มา
เขาชอบไปบ่หับขายเลยนะ
เขาไปอาบน้ำเขาทิ้งลงไปหาอาบน้ำ
ตอนที่ลงไปหาน้ำจะพ่อจังเหิง เขาไปตลาดตะกี้โมงครึ่งแล้วตลาด
เดี๋ยวจะเปียกอยู่ว่าสี่โมงไปอ่ะ
สี่โมงปลายก็แดดห้าโมงปลายก็ยังแดดอยู่นะเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
ห้าโมงก็ยังแดดอยู่
แล้วฝนที่ตกกับตกกบเขียดห้องคือคือ เมื่อยห้องแหละ มันก็เลยแม่ทางนั้น
ได้โมเขาเอง
โอ้
โมเขาเจ้าเองมาทาง โมสอน
บ้านเนาะ
เขาก็จะเอาเด็กน้อยเอาคาน้ำมันน่ะแล้ว หมูเดียวกัน
มันมีทางกันทางปลา
กินสิมดบ่นี่
เบิด
ฮะ
เบิด
มด
อืมอืม
วะ อ้าวเขาสินั่งเบิ่ง
พักเนาะพี่น้อง
แม่สินั่งเบิ่งเบิ่งนั่งหากิน
ทำอาหารหนูบ่บ่เบิดพี่น้อง พักหน่อยสิเบิดอยู่ ไม่ได้กินด้นเลย
บ่ได้กินน้ำนี่แซ่บ กิน บ่ได้กินจักเถื่ออยู่ให้อยู่หน้าคนป่า
<laughs> คนเงาะ
คนป่าบ่เคยกินนี่
คนเงาะเออ
หิว
ไปจวดป้าเออ หัวยำสลัดโหลดว่าบอกแม่อืม
อยากกินนี่ยังน่ะบอกข่อยข่อยสิซื้อมาสู่กิน
อืม อืม
ข่อยสิโทรถามดอก
อืม
โทรศัพท์หันวันจันทร์ให้ วันจันทร์พุ่นเด้อเขาสินั่นบ่เขาสิเปิดบ่ได้ร้านน่ะ บ่ไปขึ้นทะเบียนน่ะโทรเข้าโทรออกบ่ได้
อืม
ต้องเอาไปขึ้นทะเบียนซะก่อน
เราต้องเปิดเลยวันจันทร์
โทรบ่ได้เลยบ่โทรออกบ่ได้เลยบ่
เปิด นี่จะเขาโทรได้
มื้อวันอาทิตย์เขาก็หยุดวันจันทร์เขาเอาไปลองเบิ่งเผื่อเขาเปิด หรือเขาสิเปิดบ่เขาพักสงกรานต์บ่เขาบ่เปิดได้ละ
เขาก็จะเปิดคาบเช้าตอนแรกตอนรอบบ่ายเขาก็ไป
บ่บ่เขาบ่เปิดดอกมันเป็นวันพักเลยมันเป็นวันสงกรานต์แล้วเขาหยุด
อืมทำไม นี่หนึ่งก่อนเนาะอืม
เขาก็อยากเล่นแหละ ของการได้เขาพักเบิดแหละเขาบ่เปิดของการแล้ว คนละหลังสงกรานต์คนละจังไปขึ้นทะเบียน
ทางใดก็แซ่บๆเสียงเพลงเนาะเอ้ย
มีแต่คนกินเบียร์ได้พี่น้องเอ้ยมีคนม่วนมื้อนี้นะมื้อม่วนมื้อนี้นะ
อืม
ไปนำทางนิดหน่อยอย่าคดก็บ่ได้ให้เขาคดเปียกเปียกว่ะ บ่ให้เขาคด เออกินหมดน่ะก็เก่งหลายเติบแล้ว ถือว่าอยากอีหลี ยำหยอยำหยังก็มีแต่ว่าแต่ว่าอยากยำสลัดแต่ก็เอาแต่ยำสลัด
อืม อืม มันอยากกินแบบนี้หลายกว่า
อืม กินผักนี่แหละมันจังแซ่บ วิตามิน
อืม
อย่าลืมกินเด้อยาเด้อ กินมื้อละสองเม็ดทั้งผัวทั้งเมียมื้อเช้ามาตื่นมากินก่อนข้าวโลด
อืมกี่ลงกี่ลืมพี่น้อง
อย่าไปลืมเด้อ
<laughs> ต้องกินคือว่าแหละ
เอายาไปให้เพิ่นยานปัวประสาท ยาขี้หลงขี้ลืมมักหลงมักลืมนะ เอาไปให้กิน
ผัวกับเมียกับผู้ที่จำกัน จักก็ไปว่างมาอยู่ใช่ อืม
เขาห้ำเขาก็ให้กินถ้าเบิ้นเขาอยู่ในเฮือนมีแต่คนขี้ลืมหมดในเฮือนนี่
กินยังเต็ก
เออเช้าขี้เงี้ยคักนางขิงเพิ่น
คำใจหลายอย่างลืมเลยพี่น้อง
ใส่หยังบ่ได้เลยบ่ฮู้เลยข้อยใส่ เขาบอกว่าไปแม่ขึ้นไปหามึงด้วยรองเท้าอยู่เทิงเฮือนนั่นของบ่าวเพชรนะ ซักไว้ล่ะ บ่เห็นหาบ่เห็น
อืม
เกิบบ่เห็นได้เกิบหาบ่เห็นเกิบลงมาบ่เพชรญาติขาเราไปก่อนแล้ว แม่บ่ได้ให้เอาเกิบเอารองเท้าข้อยว่า
<laughs> มันไม่ได้ฟัง
เออ รองเท้าอยู่ในตะกร้าเจ้าหัน ข้อยว่าเกิบบ่ได้ได้ใส่หยังก็บ่เห็นใส่เอาหยังก็บ่เห็นหยังสักอย่าง
อืม มันก็จ้างมันหม่องด้วยแม่ มันบ่ทั่วก็ว่า
เออมันบ่ทั่ว
ไปเด้อ ลูกศิษย์กัดน้ำมาแล้วลูกศิษย์เนี่ยมักแล้วเพิ่น ของหวานนี่อากาศร้อน นั่นกิโลก็มักได้ มักเหมาะมักมี่มักเตาะมักแตงมักเหาะมักหุ่งกินเบิด ไหนลูกคนกินคือกันเพิ่นไหน อืม
สิลงเมื่อนำบ่
อืมอืม
ฮะ ลงเดินลงน้ำอีกเด้อค่ะตัวอย่างเมื่อน่ะ
อืม อืม
ตัวอย่างเมื่อย่างเมื่อน้ำอีกแล้วน่ะ
อืมไปใช้กับไปน้ำ อืม
ยามันอย่างเมื่อมันก็เมื่อมันขึ้นมาผิดก็ขึ้น
อืม
แต่อาหารก็ลงไปให้กิน
อืม
ยังโครงไก่น่ะเอาเมื่อเด้อ
ยังบัก
ยังยังโครงไก่ตัวหนึ่ง
อืมเมื่อเมื่อออมกัน
เอาเมื่อ เอาออมกิน ออมใส่ผักใส่ยางเก็บผักหอมผักเค็มยังมันออม
อืมผู้อ้ายเพิ่นว่าเก็บผักไปกินเด้อเพิ่นว่าเอาพริกไปกินเด้อเพิ่นว่า
เออมักพริก เอาเมื่อเด้อเด้อเดี๋ยวสิยุบใส่ถุงให้เอาเพชรมากิน
อืม มึงเก็บผักไปกินเด้อเพิ่นบอกน้อง
ปลามันเพชรแดงไว้อยู่มันนี่มันยังไม่ได้แห้งมือก็ได้ทั้งนี้
อืม อืม
มักพริกดิบนะเดี๋ยวจะเอาให้อยู่ก็ใส่ถุงไว้ในตู้อยู่
อืม อืม
พริกดิบพริกสุกเอาเมื่อปนกันเอาเมื่อไปกิน
แม่ต้น
มันหมดได้บัดนี้หมดสุดมันได้บักเพชรก็ได้ บ่มีได้หมดเลยหมดสุดมันเป็นน่ะ
อืมมีใส่ปุ๋ยไหมแล้วเนี่ย
หดกะ หดกะทำเอาน้ำลวกเหี่ยว
อ่าต้องให้อากาศเย็นก่อนได้ถึงหดเฮาเป็นมื้อเฮาให้เท่าหดตอนแลง
ก็หดยามแลงนี่หดแล้วนี่ก็หดแต่ยามมื้อแลงนั่นแหละบ่ได้หดแต่ยามเช้านะหดแต่ยามแลง
อืม หกอันหกอันอันหดตอนเจ็ดแปดโมงเก้าโมงกลางคืน น้ำนองมันร้อน
มันฮ้อนได้นำน้องสะ
อืม
เอาคลิปนี้กับแม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบายมืดแล้วค่ะมืดแล้วเด้อบ่เห็นหุงแล้ว
<laughs> บายพี่น้อง
มืดตื้อๆแล้ว